นี่อะ
แซ่บบ่
ขม เอาพริก
แม่น
ตอนนี้มาซื้อเนื้ออยู่ครับ กำลังจะฮอดร้าน
สิฮอดแล้วครับ เอ้า มันคือว่าขายเนื้อสด
เนื้อสดตัว
บ่แม่นเนื้องัวเดะนี่
<laughs> บ่ต้องซื้อสันไปถอย
ครับตอนนี้เราจะไปกวนตีนแม่ค้า <laughs> บ่รู้ว่าจะได้ตีนหรือจะได้เนื้อครับ
เป็นภาพยนตร์
หือ
ภาพยนตร์
หนัง
เอาติ
<laughs> ยังมีสามชั้นบ่ครับ
<laughs> อิหยังก่อน
<laughs> บ่มี เอา เนื้อก้อยจักครึ่งโลนะครับผม ก้อย
เอานี่ว่าง เฮ้ย เมื่อเจ้านอก
อยากได้อันก้อย อยากได้อันก้อยไหม
อันนี้ก้อยเออ
ครึ่งโลเอาหนอกนำครึ่งโลก็ได้
แค่หน้าเอาบ่
คันแท้หน้าเอาบ่
เอาครับ ถ้าอยู่นาก็มีเดะล่ะ คุณเอาอยู่นาบ่
<laughs> อยู่หน้ามันใหญ่โพด
ครับเนื้อร้านนี้สดครับเนื้อร้านนี้
สดปะ
สด
โลขีดหนึ่ง
เนื้อสด
ครับผม
โลขีดหนึ่ง
สำระตัง โอ้
โอ้
จะมีว่าจะต้มเพี้ยไว้พร้อมครับ
ครับ
เพี้ยคนเนี่ยบ่แม่นเพี้ยงัว
บาทติ เสียงัวตัวเนาะ แล้ว
เราก็จะได้เนื้อโหนกครับ เนื้อก้อย
เออ
ได้ซอยจุ๊
กับอิหยังอีกผักขี้ริ้ว
โหนกโอ๊ยหนอกนี่จะเป็นส่วนหลังของมันครับที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาน่ะ
เออ อ๋ออยู่ข้างหลังมัน
แม่นถ้าเป็นของคนก็สิเป็นอยู่ข้างใต้จะนูนๆ
อืม อันนั้นนก
<laughs>
370มันเนาะ อากาศร้อนหลาย อันหอยแล้วดูเป่าล่ะ
แม่นครับ
เนี่
แม่น
แม่
ยเอาลงไว้มันจังสด
แม่นครับอันนี้ก็สด
ครับ
ว้าย
ย่าน
ผมย้าน
อุ๊ย อิหยังว่าหั่นน่ะ
เขียตะปาด
โอ้โห
โอ้ยไปขอไปอยู่น้ำ
โอ้จอดดังเลยละ
370 400 500 370เลย
เอารถนั่งกันทอดมาเอาดอก
บ่เอาดึงเงินทอน
เบาโอ้ย
ไปแล้วครับป้า ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับไอ้ตวงครับ
ครับผม
สวัสดีครับทางวัดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปันซ่าน้ำครับ
สวัสดี
ครับผม
ดีหลาย ครับวันนี้สิพา พี่น้องเฮามา กินซอยจุ
ครับเพิ่นสิมานำเราบ่เอา
มาคือเก่าครับ
แซ่บครับมื้อนี้เราได้เนื้อหยังแหน่ไอ้ตวง
วันนี้สิเป็นเนื้องัว
แม่นครับบ่แม่นครับผมไปซื้อไปมาเนื้อสดครับ
โอ้เป็นเนื้อสดเนาะ
แม่น
ครับอันนี้เป็นเนื้อหยังเกาะเพิ่นว่าเนื้อก้อย
เนื้อวัว
นะเนื้อ
เนื้อวัวส่วนที่เอามาก้อยนะครับมาก้อยหรือว่ามาซอยจุนี่แหละครับ
ครับ เบิ่งครับพี่น้องจ้ะ
เออ เนื้อสดๆเลยอันนี้ซื้อมา
ซอยเลย
ซอยเลยบ่
แม่น
ซอยใดครับผม
ซอยที
ซอยทีๆนะครับ
เอาไหนก่อนครับ
ครับเอาเนื้อนั่นล่ะครับผมมาเลย
เนื้อเนาะ
มา ลองเบิ่งครับบ่ต้องเบิ่งลายมันเด้อครับผมเนี่ย
ให้พี่น้องเบิ่งเลย ครับ
นี่ตอนใหญ่ๆเอาอ้ายชิมก่อน
ยังไงสิได้ปะ
แม่นครับ
ครับ
น้อยๆมันบ่สะใจ
โอ้ลืมบอกครับผักเฮาเพีย
แม่น
ผักสวนหนึ่งครับ
สวนหนึ่งครับอันนี้หมดเลยครับแม่จ่มแท้ๆครับมื้อนี้
เบิด อันนี้เอาผักของแม่มาครับ
แม่มาเห็นนี่จ่มแท้ๆครับผม
จมแท้ๆต้องลอง
นี่ผมสิมักห่อนะครับถ้ากินซอยจุ๊เนี่ย
ไม่ต้องห่อเนาะ
ต้องห่อเดะจั่งแซ่บ ผักกาด
จำแจ่วด้วยพี่น้อง
ผักกะหล่ำ
อันนี้เป็นแจ่วเพียเนาะ
แม่นครับแจ่วเพี้ย ผมสิมักห่อใส่กระเทียม กระเทียม เอาบักพริกผมเด้โอ้นี่ฮะอันนี้จะเป็นอ้อๆเลย สำหรับโอ้ผู้ใดมัก
สุดยอด
ผู้สาวนี่
ต้องหักอันนี้ครับเนี่ยอันนี้บักทั่ว
ห่อครับมาเบิ่งนี่ครับห่อนี่ นี่ของแท้ครับห่อ
เป็นยังไง
ผม
<laughs> นึกว่าเกี่ยวกินตีน
มันมีรสชาติทั้งกระเทียมครับทั้ง อะไรก็คือ
ลองหยังอีกวันลองหยังอีก เอาเนื้อนี่ปะ
มาหยิบปาดอันนี้หน่อย
เนี่ย ว่ามันกินเมียงเนี่ยนี่ <laughs> อันนี้คือเป็นเนื้ออิหยังก็
เบิ่งครับ เนื้อหนอก
เนื้อหนอก
ครับเนื้อหนอกครับ มันจะมีมันนะครับเบิ่ง
มันสิ มีมันเป็นหยาบๆไม่หยาบบ่
มันจะมีมันแซ่บบ่หยาบบ่หยาบตัวนี้แม่น
บอกง่ายอยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับบ่หยาบ
เราเอามันทางใต้มันออกก่อนนะถ้าว่าจะจุนะครับเพราะว่า ส่วนนี้ส่วนหลายก็คือเฮ็ดแจ่วฮ้อน
อ๋อ เฮ็ดซอยจุ
ซอยจุเราต้องเอา เนื้อเยอะๆนะครับมันนิดๆ
ครับ
นี่นะครับมันจะเป็นลายๆ แซ่บนะครับหาซื้อยากตัวหนึ่งมีก้อนหนึ่งข้างบน ผมขอเบิ่นนะครับ
ลอง
โอ้พริกดอกเดียวเวอร์ๆเลย ลมพัด ครับ
ขายเป็นตะคิว
ครับ
ขายเป็นตะคิว
งานไหน
มันต้องเอาพริกใส่น้ำเนาะ
นะครับ
พริก สุดยอด
แซ่บ
หอมแปร
ภาษาไทยเรียกว่า
หอมเปร
หอมแบน
โอเค
หอมหมดเด้อ <coughs> ห่อ แซ่บ
บ่แซ่บแต่รักหัวครับ
เป็นหยังครับ
รักหัวบ่ได้กินน้ำ
อยู่บ้านผมเห็นกินเนี่ย
แม่นบ่
เพิ่นใส่บาตรเพิ่นก็จะกำปั้นข้าวใส่
โอ้ใส่รักหัวเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปเป็นหยัง
นี่ ที่เด็ดครับอันนี้
ครับ
บ่แม่น นี่ที่เด็ด
<laughs>
อันบ่เด็ดบ่ได้กินนะครับ
แม่น อันนี้เป็นตับ ครับ
ทำเบาๆ
ยังก็ต้องเฮ็ดเบาๆ
อย่ามันเละครับมันสิแตกคามือ <coughs>
ว่าเป็นตาเสียวแท้
ผู้ใดตอน ผู้ละสองเด้อ
สองเลย
ห้ามโกงเด้
ถ้าเป็นตับนี่มันต้องกินกับอันนี้
แม่นบ่อันนี้คือเขาเอิ้นใบผักหยังครับอ้าย
ใบ อิหยังก่อนฮะ
ใบไม้
แม่น อันนี้สิเป็นใบชะพู
แม่นบ่
บ้านเราเอิ้นว่าใบหยังก่อน
ใบ ผมบ่รู้ผมไม่ใช่คนอีสาน
ใบชะพูน่ะ
เลิศ
ผักอีเลิศ
โอ้เก่งมากเลย
กระทรวงเพิ่นบ่บอก เอาใส่จั่งซี้ครับ
ใบชะพู
แล้วก็เอากระเทียมใส่ครับ เป็นได้บัดนี้
มาเบิ่งนี่ครับว้าว
อ้ายเอาลาบเนื้อกินนำ
ห่อ แปะซะเอ๊ะเขาเอิ้นอิหยังก่อนนะ อันภาษาญี่ปุ่นไหม
วาซาบิ <laughs>
<laughs> คิโมจิ <laughs>
บ่แม่นวาซาบิเนาะ
อืม
แจ่วขมอันเราเอิ้นว่าแจ่วขม มันต้องพันจั่งซี้เด้อพี่น้อง
ทีมงานมีน้ำลายนำหั่น
แซ่บ
ต่อไป ลืมโอ้ ผักกองใหญ่เราไปเห็นบักถั่ว
เกลือครับ
แก้เผ็ดอันนี้
นี่ละ
จะหวาน
อีสานบ้านเฮาครับต้องกินแบบนี้มันค่อยแซ่บ
แม่นครับ ต่อไป
ต่อไปบัดนี้
โอ้ยเปลงน้ำใส่หน้าน้องครับบัดนี้ สิตัดกันแท้แล้วเด้อ
สะกันแท้เลย หมองนี่จะเป็นหมองที่หยาบ สุดๆแล้วล่ะแม่นบ่
ผมบ่กินเด้อ
เนี่ยคือว่า <laughs> มันมีแขวซ้ำ
<laughs> เดี๋ยวบ่ค่อยดีครับ มา แม่นบ่
แซ่บหลาย ครับ แจ่วเปียกขมๆครับจำกับ หมักแตงยำใส่ไปเนี่ย
บักถั่วเก็บมาแต่บ้านครับ ซื้อมาแต่ตลาดแล้วมันเหี่ย เลยได้เก็บเอา <laughs>
หาเข้ากันหลายเลยพี่น้อง นี่หอมบักแตง อันนี้เขาเสียยังครับเนี่ย
อันนี้จะซอยจุซอยจุอันนี้เบิ่งเนื้อนะครับ
ซอยจุ
นี่เบิ่ง อันนี้คือเนื้อหนอกนะครับนี่เนื้อจะเป็นจั่งซี้เราหั่นบางๆนะครับ
เนื้อหนองมองสันข้อมันเนาะ
แม่นครับ ค่อยให้มันพอดีคำจักหน่อยนะครับ ของผมจะลวกแบบว่าลวกแบบ ลวกผ่านน้ำร้อนซื่อๆนะครับคือทีมงานเราได้ไป ต้มน้ำมาแล้วครับใส่เพี้ยใส่
ครับ
ผักแล้วครับก็จะ
เขาเอิ้นว่าแนวยกปลา
คือ
สะดุ้ง <laughs> บ่แม่นติบ่แม่นสะดุ้งเนี่ยบ่ บ่แม่นเนาะ
ครับผม จะผมจะเฮ็ดแบบ ค่อยๆปรับอุณหภูมิของเนื้อนะครับจะบ่ให้เนื้อมันตกใจนะครับ
อ๋อ ครับผม
ให้
เดี๋ยวมันสิแล่นหนีเนาะ
แม่นครับเนื้อมันจะยังคงความนุ่มอยู่จะบ่แข็ง
ครับ
นะครับสูตรนี้ได้มาไส
มันได้ใส่
ผมถามอ้ายนี่
<laughs> เดี๋ยวมันใส่ก็บ่รู้
<laughs> บ่ นี่ <coughs> เทน้ำใส่เลยบัด
มาเบิ่งครับนี่ครับ
นี่ ตักน้ำใส่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งมันถูกเนื้อ
ปกติเนื้อมันสิฮ้อนเนาะ
แม่นครับ ปึ๊บ ค่อยๆให้มันถูกเรื่อยๆครับ
ครับ
ให้มันถูกเรื่อยๆนะครับให้ค่อยๆปรับอุณหภูมิไปนะครับ แล้วก็ลงเลยครับ
คนเลย
ความมันขึ้นมาอีก
ครับ
ความมันของไอ้มันที่ว่าติดอยู่ในเนื้อนะครับ
มันก็สิออกมาเนาะ
แม่นครับ
ความร้อน
แม่น
โอ้แต่ละตอนเป็นตาแซ่บ ครับ
ไอ้มาปิดฝาอยู่ที่ขึ้นเลย
มันจะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน
เบิ่งนี่ครับ มันสิเป็นประมาณแบบว่าสุกข้างนอกจักหน่อยแล้วก็ทางในก็ยังสิแบบนุ่มๆอยู่นะครับ
แม่น ก็คือตัวนี้มันถ้าว่าถูกความร้อนแล้วมันจะออกมารสชาติมันจะขึ้นมา
ต้องลอง
แม่น ใส่นี่ได้บ่
ครับ จุแจ่วขม
บักพริกอันนี้บักพริกอ้อๆเด้อครับผม ผู้ปลูกชื่ออ้อครับ
เพียฮะ เดี๋ยวครับ มันจะเป็นมันๆออกมันๆนุ่มมันๆนะครับ
นุ่ม
สำหรับคนที่มักชอบออกมันๆจักหน่อยสิแซ่บตัวนี้
คือ เต็ม10นี่ถ้าว่าไป กินกับแจ่วฮ้อนหรือว่าจิ้มจุ่ม ลวกจั่งซี้เก็บคะแนนได้เต็ม10เลย
ครับ ครับเอาละนะครับสุดท้ายนี้นะครับผู้ใดที่
ครับผม
อยากจะกินแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็ลองเฮ็ดได้ลอง
แม่น
ซื้อหาซื้อเนื้อตามบ้านใกล้ๆท่านได้นะครับ
เฮ็ดบ่ยากครับซื้อมาซอยเลย
แม่นซื้อมาก็ผักมาหลายๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่เบิ่งผักแต่ละอย่างนี่โอ้ยบ่จักผักอีเลือดบ่จักผักอิหยัง
ครับ ครับ จักเอามาหยังก็บ่ได้กิน <laughs> ได้กินอยู่ครับมันต้องใช้เวลากินนะมัน
<laughs> ผักแตง แม่นครับ
กินเทื่อเดียวบ่ได้ดอกผักหลาย
กะมื้อนี้นะครับช่องของเฮาช่อง YouTube นะครับผู้ใดที่ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะให้แน่ละกันนะครับคลิปนี้อาจจะเป็น EP แรกๆนะครับที่เฮานำมาฝากพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเฮาสิมี
ครับ ครับ บ่มีบ่ <laughs> มีบ่
บ่มีบ่ คลิปต่อๆไปนะครับแต่สิมีบ่มีบ่ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเอาคลิปดีๆนะครับการกินแบบนี้แหละครับเป็นวิถีชาวบ้านวิถีอีสานของเฮานะครับมาฝากพี่ฝากน้องของเฮาเนาะ
<laughs> ครับ อืม
ผู้ใดที่ เห็นนักกินแล้วอยากกิน
ครับ
ชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้เฮาแน่ก็แล้วกันนะครับ
ครับ ติชมได้นะครับผม
ครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้นะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น EP แรกๆก็เดี๋ยวเฮาสิปรับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เฮาสองคนครับผมโต้งนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องอานะครับคงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อ้าว บ่หมดบ่หนีเดะนี่
ไว้วันนี้
แซ่บบ่
ขม พริก
แม่น
อร่อยเด็ด
แล้วซอยจุ๊นี่แซ่บบ่ เอานี่แหมเนื้อนี่เอาไปลวกจักหน่อย
สุดยอด